เทคนิคเคล็ดลับที่จะช่วยให้ Survivor เอาตัวรอด และก็มีโอกาสหลบหนีออกจากประตูได้มากขึ้นนะครับ ข้อแรกเลย อย่าเสียเวลาครับ ในเกม Dead by Daylight สิ่งต่างๆ นั้นขึ้นอยู่กับเวลาโดยส่วนมาก เพราะฉะนั้น Survivor มือใหม่จะไม่รู้ว่าเราจะควรทำอะไรยังไงดี บางคนก็นั่งย่อที่ขอบ map กลัวว่า killer จะเจอตัวทั้งๆที่ killer ก็ไล่เพื่อนอยู่ หรือว่า Survivor บางคนก็เดินหาเครื่องปั่นไฟ เพราะว่ากลัวว่า killer จะเจอรอยเท้า บางคนก็นั่งเกาพุงตัวเองด้วย perk self-care นะครับรักษาตัวเองเปลืองเวลาไปถึง สามสิบหก วินาทีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเป็น Survivor ที่ดีเนี่ยควรรู้ว่าตอนไหนควรจะทำอะไร จะได้ไม่เสียเวลามาก ผมจะเรียงลำดับความสำคัญง่ายๆ คือให้เรานึกถึงเอาไว้นะครับว่าอันดับแรกที่สำคัญที่สุดก็คือเครื่องปั่นไฟ ถ้าเราปั่นไฟไม่เสร็จเราก็หนีออกจากเกมไม่ได้ พยายามหาทางปั่นไฟให้ได้ตลอด ความสำคัญต่อมาก็ดูว่าถ้าเราบาดเจ็บ แทนที่จะ heal ตัวเองด้วย perk self-care perk นี้โยนทิ้งไปไกลๆเลยนะครับ ให้เรามองหาเพื่อน เพราะว่าเพื่อนจะ heal เราได้ไวกว่า พอ heal เสร็จเราก็สามารถพากันไปปั่นไฟให้เสร็จไวมากขึ้นได้อีกด้วย ถ้าปั่นด้วยกัน ถ้าหากว่าเราเห็นเพื่อนกำลังโดน killer ไล่ เท่ากับว่า killer เสียเวลาในการไล่คนคนนั้น เป้าหมายของคนที่จู๊ก็คือยื้อเวลาให้ killer อยู่กับเขานานๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราไม่ได้โดนไล่แล้วก็ไปปั่นไฟซะ อย่าไปเสียเวลากับคนที่ไม่ใช่นะ ข้อ สอง ตำแหน่งเครื่องปั่นไฟ ปัญหาสำหรับผู้เล่นใหม่ก็คือหาเครื่องปั่นไฟไม่เจอนะครับ มันจะมีวิธีสังเกตง่ายๆก็คือ การมองข้างบนครับ มองด้านบนเอาไว้นะ เราจะเห็นเสาพร้อมกับไฟใสๆหัวใจสี่ดวงตามที่เห็นอยู่นี่แหละ หรือว่าบางด่านเช่นด่าน Haddonfield นะครับ บ้านหลังไหนมีเครื่องปั่นไฟมันก็จะมีไฟกระพริบติดๆดับๆอยู่หน้าบ้าน ถ้าคุณเห็นสองสิ่งที่ผมพูดไปนี้เท่ากับว่ามีเครื่องปั่นไฟอยู่ก็เข้าไปหาแล้วก็ไปปั่นซะ ข้อ สาม รู้จักใช้มุมกล้องนะครับ ผมเข้าใจนะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยกลัวการถูก killer ไล่มันตื่นเต้นใช่ไหมมือไม้แข็งวิ่งตรงอย่างเดียวเลย มองไปแต่ข้างหน้า แต่ถ้าหากว่าเราเริ่มชินแล้วแล้วก็ลองหันมุมกล้องซ้ายขวาดูนะครับ เพื่อดูตำแหน่งของ killer ว่าเขาจะไล่มาทางไหน มันก็จะสามารถช่วยให้เราวิ่งหนีเขาได้ทันแล้วก็เอาตัวรอดในการถูกไล่ได้นานขึ้นแต่การที่จะทำแบบนี้ได้ต้องอาศัยการฝึกฝนและความเคยชินพอสมควร ลองลองฝึกปรับใช้ดูนะครับ ถ้าหากว่าทำไม่ค่อยเป็นแล้วก็ลองทิ้งคอมเมนต์ไว้ ผมจะได้ทำคลิปมาสอนให้เข้าใจกันได้ง่ายขึ้นนะ ข้อ สี่ นะครับ อย่าทิ้งรอยเท้า รอยเท้าหรือว่า scratch mark นะครับ รอยขีดขีดสีแดงๆเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อ Survivor วิ่ง มันจะติดอยู่บนพื้นนะครับ ตามทาง สิบ วินาทีก่อนที่มันจะจางหายไป Survivor มือใหม่เนี่ย เมื่อได้ยินเสียงหัวใจก็จะเริ่มลนลานละวิ่งหนีจนทิ้งรอยเท้าเอาไว้ใช่ไหม ทั้งๆที่ killer ยังไม่เจอตัวคุณเลย นั่นจะทำให้ killer ตามเจอตัวได้ง่าย บางทีเราไม่จำเป็นที่จะต้อง panic นะครับ ไม่ต้องกลัว ค่อยๆสังเกตรอบตัวว่า killer จะมาทางไหน คือ killer บางทีอาจจะไล่เพื่อนอยู่หรือเปล่า ค่อยๆเดินหนีออกมาจากจุดที่เราปั่นไฟก่อนแล้วค่อยวิ่งก็ได้ จำไว้ว่า killer นั้นเล่นในมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ มุมมองจะแคบกว่า sur นะ เราสามารถใช้ข้อได้เปรียบตรงนี้หลบหนี killer ได้ ข้อ ห้า การวนไม้หรือการ looping การ looping เนี่ยผมเคยพูดไปในคลิปสอนพื้นฐานนะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็กดตัว i ที่ขึ้นมาข้างบนนี้นะ ผมจะมาบอกอีกทีแล้วกัน การวนไม้หรือการวิ่ง loop นั้นนะเป้าหมายหลักๆเลยก็คือทำให้ killer เสียเวลาในการไล่เราให้ได้มากที่สุด และทีมของเราก็จะได้ปั่นไฟฟรีๆนะ และอีกเป้าหมายของการวิ่งวนหรือการ loop ก็คือหนีจากการตามไล่ล่าของ killer ใช่ไหมแต่การทำให้ killer เสียเวลานั้นจะส่งผลกับเกม แล้วก็ส่งผลกับทีมมากกว่า ถ้าหากว่าเราสามารถทำให้ killer เสียเวลากับเรา จนเครื่องปั่นไฟเสร็จไป สองสาม เครื่อง เท่ากับว่าเราทำประโยชน์ให้ทีมได้อย่างมากเลย แม้ว่าเราจะโดนไล่ตีจนล้มในท้ายที่สุด แต่ก็ไม่เป็นไร ในหัวข้อการจูกนี้มันก็จะมีหัวข้อย่อยที่ผมอยากจะพูดถึงที่มันจะเป็นพื้นฐานในการจูกนะครับ ลองฟังดูว่ามีอะไรบ้างนะ ข้อ ห้าจุดหนึ่ง วางแผนเส้นทางการหลบหนีนะครับ Survivor มือใหม่เนี่ยจะกลัวค่อนข้างลนลานแล้วก็ panic ใช่ไหม บางทีก็วิ่งหน้าตั้งไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลย ถ้าไม่อยากเป็นแบบนั้นเลยก็ในขณะที่เรากำลังปั่นไฟเนี่ย หรือกำลังเดินสำรวจรอบๆแผนที่เนี่ยลองสังเกตสิ่งที่อยู่รอบๆตัวนะครับ เช่น ตรงไหนมีแผ่นไม้ให้เล่น ตรงไหนมีหน้าต่างเอาไว้ให้กระโดดหนี ให้เราคิดสิ่งเหล่านี้ไว้ในหัวเลยตอนกำลังเราปั่นไฟ เมื่อ killer ใกล้จะถึงตัวเราแต่ว่าเรามีเส้นทางการหลบหนีจุดวนแล้วที่เราคิดแผนไว้ในหัว เราก็สามารถทำให้ killer เสียเวลากับเราได้มากขึ้น วิธีที่จะช่วยให้คุณจำจุดเล่นหรือจุดวนต่างๆ ได้ได้ง่ายนะครับ ลองหา perk ของตัวละครที่ชื่อว่าเคทเดนสันมา ชื่อ perk ว่า Window of Opportunity หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ มันจะทำให้เราเห็นออร่าของแผ่นไม้แล้วก็หน้าต่างได้ ลองใช้ perk นี้แล้วก็ลองวางแผนเส้นทางการหลบหนีในขณะเล่นดู จะช่วยได้มากเลยล่ะ ข้อ ห้าจุดสอง นะครับ ก็ต้องรู้ระยะห่างเมื่อ Survivor โดนไล่นะครับ หลายคนจะชอบวางแผ่นไม้ทันที ทั้งๆที่เราสามารถลองวิ่งวนได้สักรอบหนึ่งหรือ สอง รอบเพื่อให้ killer เสียเวลาก่อนที่เราจะพับไม้ อย่าไปกลัวนะครับที่จะโดน killer ตี เพราะว่าเมื่อเราโดนโจมตีแล้วอะ Survivor จะวิ่งไวชั่วครู่หนึ่ง เพราะฉะนั้นการพับไม้หลังจากการโดนตีเท่ากับว่าเราเสียโอกาสการวิ่งติด boost เพื่อทิ้งระยะห่างจาก killer ไป แล้วก็จะโดน killer ประชิดตัวได้มากขึ้น ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ข้อ ห้าจุดสาม นะใช้รอยเท้าในการจุกไอ้รอยเท้าหรือ scratch mark เนี่ยเมื่อ killer ไล่ล่าเราใช่ไหมแต่เราวิ่งทิ้งระยะห่างประมาณหนึ่งแล้วไม่ได้อยู่ในสายตาของ killer เนี่ยเขาก็จะเริ่มมองหาและเดินตามรอยเท้าหรือ scratch mark ที่เราทิ้งเอาไว้ เราสามารถใช้จุดเนี่ยค่อยๆเนียนแล้วก็เดินสวนหรือว่าหามุมแอบ killer ได้ สรุปก็คือควรรู้ว่าเวลาไหนต้องวิ่งหรือเดิน มันจะยิ่งทำให้ killer หัวหมุนและก็มองหาเราเจอยากขึ้นมากๆนะข้อ หก อย่าช่วยเพื่อนลงจากตะขอถ้ามันยังไม่ปลอดภัย Survivor มือใหม่บางคนจะเล่นแบบบ้าบิ่นมาก รู้ทั้งรู้ว่า killer อยู่ใกล้ แต่ก็ยังดื้อด้านที่จะเข้าไปช่วยเพื่อน ยิ่งถ้าเจอ killer อย่าง Leatherface เนี่ยก็มีโอกาสล้มทั้งคู่เลย ผมเข้าใจนะว่าโดนเฝ้าหรือโดนโซนเนี่ยมันค่อนข้างแย่ แต่ว่าในกรณีนี้ killer อาจจะได้แค่หนึ่ง kill ไง เพราะเขาเล่นเฝ้า แต่เพื่อนแทนที่จะหนี แต่ก็เลือกที่จะรุมมาช่วยกันกลายเป็นว่า killer เก็บได้สี่อันนี้ก็ไม่ดีนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าต้องทิ้งเพื่อนตลอดนะ แต่ให้ดูจังหวะด้วยว่าเข้าไปช่วยเพื่อนได้หรือไม่ได้ เช่นเราบาดเจ็บอยู่ไหม เรามี borrow time หรือเปล่า การเล่นแบบเน้นช่วยเพื่อนมากเกินไปบางทีอาจจะเป็นผลดีกับ killer มากกว่านะ ข้อ เจ็ด จำไว้เสมอนะครับ killer ไล่ได้ทีละคน ในกรณีที่ช่วยกันปั่นไฟหลายคนนั้นนะแล้ว killer วิ่งมาไล่ การทิ้งเครื่องปั่นไฟที่มีเปอร์เซ็นต์การปั่นพอประมาณแล้ว แล้วหนีไปปั่นเครื่องใหม่มันค่อนข้างจะเสียเวลานะครับจงจำไว้ว่า killer นั้นน่ะไล่ sur ได้ทีละหนึ่งคน ถ้าหากว่าเขาไล่เพื่อนคนอื่นอยู่ เพื่อนกำลังจุก ให้กลับไปที่เครื่องปั่นไฟที่เราเคยปั่นไว้ ถ้า killer หยุดไล่แล้วกลับมาป้องกันเครื่องเท่ากับว่าเป็นตาเราแล้วล่ะที่เราจะต้องจู๊ killer แล้วก็วิ่งหนีบ้างเพื่อให้เพื่อนคนอื่นเนี่ยกลับมาปั่นไฟเครื่องเดิมของเราต่อ เทคนิคนี้ใช้ได้ไม่เฉพาะกับการปั่นไฟนะครับ มันรวมไปถึงการ heal เพื่อนหรือช่วยเพื่อนลงจากตะขอด้วย เช่น เราเห็นว่า killer กำลังไล่คนอื่นอยู่ เราก็สามารถไปช่วยเพื่อนลงจากตะขอได้อย่างปลอดภัย ข้อ แปด โทเทม ถ้าคุณเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นมา หมายความว่า killer มี perk คำสาปหรือว่า Hex Totem นะครับ และเท่ากับว่ามันจะมีโทเทมไฟขึ้นอยู่ในแผนที่แน่นอน ถ้าหากว่าเราหาเจอแล้วก็ทำลายมันได้ มันก็จะสามารถช่วยทีมได้อย่างมากเลยทีเดียว เพราะว่า perk ของ killer จะหายไปถาวรเลย แต่บางทีการแกะโทเทมก็จะทำให้ perk ของ killer บางบางอันทำงานด้วย ต้องระวังตรงนี้ไว้นะครับ เอาเป็นว่าเจอโทเทมไฟให้แกะไว้ก่อนน่าจะดีกว่า ยกเว้นว่าเจอ killer The Spirit นะครับ แล้วเขาไม่ได้ใส่ Hex Rune มาให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเป็นโทเทมกับดัก ต้องลองสังเกตดูนะ ข้อ เก้า อยากเก่งต้องเล่น killer ผมเข้าใจนะว่า killer เล่นยากกว่า survivor แล้วก็บางคนก็ไม่อยากเล่น killer แต่ถ้าอยากจะเล่น sur ให้เก่งจริงๆ แล้วก็เราต้องมีความเข้าใจในพลังความสามารถ แล้วก็ข้อดีข้อเสียของ killer ตัวนั้นๆที่เราเจอด้วย เราบางทีเราอาจจะงงว่าเฮ้ย killer ตัวนี้มันทำอะไรได้ทำไมตีเราทีเดียวทีเดียวล้มได้วะ จะแก้ทางยังไงดี ทางที่ดีที่สุดก็คือลองไปเล่นเองครับ เราจะได้เห็นมุมมองข้อได้เปรียบเสียเปรียบตรงนั้นตรงนี้นำมาปรับใช้ในการเล่น sur ของเรา สมมุติว่าเราเจอ The Wraith แล้วก็ล้มตลอดเลย เราต้องลองเล่น The Wraith เองแล้วก็จะรู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง ตอนเราเล่น killer เราก็จะรู้ว่าเราจะโดน sur วนหรือจุกยังไง หรือถ้าบางทีไม่อยากเล่น killer เองก็ลองดูสตรีมเมอร์เล่นก็ได้ครับ เราก็จะได้ข้อมูลมาแล้วทำให้เราเก่งขึ้นนะ ข้อ สิบ อารามแห่งความลับ อันนี้เคยพูดถึงไปในคลิปที่แล้ว คลิปสอน basic ทีแรกนะครับ แค่เอามันมาให้ครบ สิบ ข้อเฉยๆ คิดไม่ออก แต่มันก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับและก็เทคนิคที่ดีนะ หมั่นเช็คอารามแห่งความลับทุกๆ เจ็ด วันนะครับ Shrine of Secret นี่แหละ บางทีเราอาจจะได้ perk ดีๆ มาช่วยในการเล่นของเราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็ได้ เป็นไงบ้างครับกับเคล็ดลับทั้ง สิบ หวังว่าจะช่วยให้การเล่น sur ของคุณดีขึ้นนะ คิดเห็นยังไงหรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ มี Discord นะครับ ลองเข้ามาพูดคุยสอบถามเทคนิคนั่นนู่นนี่ได้ตามลิงก์ด้านล่าง แล้วก็ไปกดติดตามช่อง Twitch ไว้ด้วยนะ มีไลฟ์เมื่อไหร่ก็จะแจ้งใน YouTube อีกทีหนึ่ง แต่ที่แน่ๆ เจอกันได้ที่เพจ Facebook ครับ ก็จะมีมีม Dead by ฮาฮารออยู่ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละที เพื่อให้อัลกอริทึม YouTube หาเราเจอ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ กดฟรีนะ ไม่ชอบคอนเทนต์ก็ค่อยเลิกติดตามทีหลังได้ไม่ว่ากัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ